สวัสดีครับจากบริษัท Better Me นะครับวันนี้นะฮะในส่วนของ Better Me นะฮะมากำจัดขยะให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีนะฮะในส่วนของโครงการนะครับผมบริหารจัดการขยะมูลฝอยอันตรายฮะของจังหวัดนะครับผมในวันนี้ฮะมีทางอบจนะฮะอบททั่วจังหวัดนะฮะมาร่วมกันกำจัดขยะพวกหลอดไฟนะฮะภาชนะปนเปื้อนแบตเตอรี่ถ่านไฟฉายแล้วก็ภาชนะปนเปื้อนที่ปนเปื้อนขยะอันตรายพิเศษเช่นผู้ปนเปื้อนขยะอันตรายที่เป็นยาฆ่าแมลง แล้วก็ในส่วนของยาฆ่าหญ้าพวกนี้นะครับผมก็บรรยากาศงานก็จะประมาณนี้นะครับผม
รัฐบาลได้มีการกำหนดนโยบายการจัดการขยะมูลฝอยและของเสียอันตรายให้เป็นวาระแห่งชาติ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และมอบให้กระทรวงมหาดไทยดำเนินการแก้ไขปรับปรุงตามพระราชบัญญัติรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมืองฉบับที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีอำนาจหน้าที่ในการจัดการขยะมูลฝอยและของเสียอันตรายตั้งแต่ต้นทางถึงปลายทาง มีการบูรณาการร่วมมือในการจัดการขยะมูลฝอยและของเสียอันตรายในทุกภาคส่วนเพื่อให้ของเสียอันตรายได้รับการจัดการอย่างถูกต้องตามหลักวิชาการ
วันนี้โครงการเป็นไงบ้างครับการดำเนินงาน
ก็สำหรับในการดำเนินงานวันนี้นะครับ ก็ค่อนข้างเป็นไปด้วยความเรียบร้อยราบรื่นดีนะครับผมวันนี้ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โรงพยาบาล หรือว่าภาคเอกชนต่างๆ ได้นำขยะอันตรายมาส่งกับให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยรับไปดำเนินการกำจัดอย่างถูกวิธีนะครับ ในวันนี้เองก็จะมีขยะหลายประเภทที่
ครับผม
เข้ามาส่งให้กับเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหลอดไฟแบตเตอรี่ หรือแม้กระทั่งกระป๋องสารเคมีสารพิษต่างๆนะครับ นี่ก็คือรูปแบบของการทำงานของ กองทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ตอนนี้หลอดไฟค่อนข้างเยอะใช่ไหมครับท่านผอ
ครับผมครับผมก่อนที่เราจะให้เขานำมาส่งเนี่ยเราได้มีการซักซ้อมให้เขาดำเนินการโดยวิธีการแพ็คอย่างถูกวิธีนะครับเพื่อป้องกันการแตกหล่นนะครับ
อ๋อครับผม
ถ้าเขาดำเนินการมาเรียบร้อยเราก็จะเข้าสู่กระบวนการชั่งน้ำหนักเพื่อทดสอบดูว่าน้ำหนักปริมาณได้ตามจำนวนที่เราคาดการไว้หรือไม่เพื่อเป็นฐานข้อมูลในการที่จะรายงานต่อจังหวัดอุบลราชธานีต่อไปครับ
อ๋อครับผม แล้วก็เป็นแผนปีต่อๆไปด้วยใช่ไหมครับผม
ครับผมในในเรื่องของการกำจัดขยะอันตรายเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ
ครับ
ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีได้รับการมอบหมายให้เป็นหน่วยงานหลักในการดำเนินการเรื่องนี้ครั้งที่แล้วได้ประมาณสักสิบหกตันวันนี้ก็น่าจะถึงเป้าหมายครับสิบหกตันเช่นเดิม
ครับผม
ขยะอันตราย ถึงแม้จะมีสัดส่วนร้อยละสามของขยะทั้งหมด แต่นับได้ว่าเป็นขยะที่ส่งผลกระทบต่อสุขอนามัยของประชาชน สิ่งมีชีวิต ตลอดจนสิ่งแวดล้อมมากที่สุด ด้วยเหตุนี้การจัดการขยะอันตรายจึงต้องมีการจัดการแบบพิเศษ และมีการจัดการอย่างถูกต้องตามหลักวิชาการ
อันนี้เวสประเภทหลอดไฟนะครับผมจากเทศบาลวารินนะครับ มาค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยวันนี้โอเคเดี๋ยวช่วยพี่เขายกก่อนนะครับผม นี่นะครับเอ่อเวสจำพวกประเภทหลอดไฟนะฮะแล้วก็มีในส่วนของถ่านไฟฉายด้วยนะครับผม ในส่วนของตรงนี้ฮะเออเราจะกำจัดโดยวิธีการ stabilize นะครับทำเป็นก้อนแข็งนะครับผม แล้วก็อันนี้ทางที่ทางอบจ.อุบลนะฮะแยกมาให้นะครับผมแล้วก็มีกองมาบรรจุภัณฑ์เก็บ waste ก่อนมาส่งเนี่ยค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับผมใส่หีบห่อหรือไม่ก็ wrap มาให้นะครับผมทำให้ง่ายต่อการจัดการของทางบริษัทนะ ที่ส่งกำจัดนะพวกยากลุ่มยาฆ่าแมลงนะครับผมอันนี้กำจัดที่อัคคีปราการนะฮะพวกนี้มันจะเป็น waste ที่พิเศษนะฮะตามกฎหมายเนี่ยประกาศกรมโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยต้องกำจัดโดยวิธีการเผาเท่านั้นครับผมแล้วก็ก่อนที่จะมาส่งกำจัดเนี่ยต้องรวบรวมใส่ถุงหรือภาชนะให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวทางมีทางพี่เขาจะรัดปากถุงให้รัดให้แน่นเลยนะครับพี่แล้วก็ ด้านในเลยครับ
สำหรับในวันนี้เรามีโครงการคืนความสุขให้คนอุบล กำจัดขยะอันตรายชุมชนอย่างปลอดภัยจังหวัดอุบลราชธานีครั้งที่สองนะครับประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งประกอบไปด้วยขยะอันตรายประเภทหลอดไฟถ่านไฟฉายแบตเตอรี่เนี่ยจำนวนทั้งหมดประมาณ สิบสอง ตันนะครับแล้วก็ขยะที่เป็นกระป๋องสารเคมีปนเปื้อนสารพิษนี่อีกประมาณ หก ตันนะครับ ในภาพรวมของการจัดการการกำจัดขยะอันตรายชุมชนของจังหวัดอุบลราชธานี ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย คาดว่าน่าจะดำเนินการได้ทั้งหมด เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
ขยะอันตรายที่มีการกำจัดแบบไม่ถูกวิธี อาจส่งผลกระทบให้แก่ชุมชน สิ่งแวดล้อม แหล่งน้ำ หรือทำให้สะสมไปกับสัตว์น้ำ ดังนั้น เทศบาลเมืองชุมชนต่างๆ จึงได้มีการกำหนดจุดเก็บและรวบรวมของเสียอันตราย เพื่อส่งมอบให้กับองค์การบริหารส่วนจังหวัดตามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในการจัดการขยะมูลฝอยและของเสียอันตราย